สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็น้องดิวตื่นนอนแล้ว นี่ อากาศตอนเช้า บรรยากาศยามเช้านะครับ อากาศดีมาก ใส่รองเท้าก่อนครับ เท้าดาวเทียม วันนี้จะไปนึ่งข้าวนะครับ กับป้าไข่ ป้าไข่น่าจะตื่นแล้ว นี่สงสัยป้าไข่นึ่งข้าวตั้งแต่เช้าแล้วทุกคน นี่ นี่ป้าไข่นึ่งข้าวแล้ว นี่ นี่ มีไข่ต้มพร้อมพี่น้อง อืม แสดงว่าป้าไข่ตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วเนี่ย นี่พี่ๆดังไฟอย่างแต่เช้าเลยครับ นี่ไง นี่คือตื่นแต่เช้าแท้
ป้าสิไปใส่บาตร
อ๋อมื้อนี้ไปใส่บาตรซุมื้อนี้ดังไฟอยู่นี่ป่ะป้าไข่
หนูก็ดังนี้แหละลูก
อ๋อ เพราะปกติจะดังดังอยู่บ้านนู้น นี่พี่น้อง ป้าไข่จะไปใส่บาตรนะครับ นี่ ต้มไข่แล้ว ต้มไข่ใส่หม้อหนึ่งพี่น้อง หม้อหนึ่งไหม้ผุนเด้ นี่ ผุน คนสวยเพิ่นเตรียมกับข้าวสิไปใส่บาตร
อืม
นี่ ไปสุดนี่เลยบ่ฮะ
ชุดนี้แหละ
ไปสุดนี่อันได้เอาตังไอ้นี่ไป
เอาแล้ว
ใส่อัน
เอาแล้ว
อ๋อ นี่ตังใส่บาตร อ๋อ หลวงพ่อเพิ่นสิย่างมากายหน้าบ้านเฮาบ่ป้าไข่
บอกเพิ่นออกเส้น
ป้าไข่สิไปลัดอยู่ไส
ไปวัดเลย
อ๋อ ไปวัดเลย นี่ครับ
เดี๋ยวคนสวยไปใส่บาตรกันนะจ้า
คนสวยไปใส่บาตรก่อนพี่น้อง นี่
<laughs> ใส่ชุดนี้เลย
<laughs> ลัดไปฟังนุ่นบ่
จ้าไปทางนี้
นี่ยาไปบ่นี่
ไป
อืม
มันมันเล่าไป
ตื่นมาสดชื่นมากครับทุกคน เมื่อคืนดิวนอนไปประมาณตีหนึ่ง <laughs> ก็ตื่นมาก็ happy เลยครับ happy อากาศดี สงสัยคุณแม่ยังไม่ตื่น หรือว่าตื่นแล้ว น่าจะตื่นไปวัดหมดแล้วครับ นี่ไง คุณแม่ คุณแม่ตื่นแล้ว นี
ครับ
่ <laughs>
เอาขึ้นลงเสียง
อัปเดตแต่เช้าไง
สวัสดีค่ะทุกคน
อัปเดต morning ตอนเช้า
เสื้อแดงทั้งคู่เลย
แต่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ดิวเลิกเหล้าอ่ะแม่ ตื่นได้บ่บ่แบบบ่แบบปวดหัวบ่หยัง
อืม เออ
นี่
นี่แหละพี่น้องบ้านเฮายามมื้อเช้าก็แดด
อุ้ยใส่เสื้อพี่ดิวธีรภัทรด้วย
สวยมาก สวยมากจังน้อยก็เฮ็ดหยังบ่ได้มันร้อน
นี่
เสียกีฬาคุณดิว
เสื้อกีฬา ปีนี้ ปีนี้บอกว่าสิเลิกเหล้าเพื่อแม่
ดีมากครับทุกคน
เออ ทำได้จะครบเดือนแล้วแม่ เป็นจังไดลูกเลิกเหล้าแล้ว
ดีมากสดใสผ่องใส
สดใส
แม่น
นี่
อากาศยามมื้อเช้า
อากาศยามเช้า
อืม
อยู่บ้านเฮา
แดดสาดเข้ามาทางหน้า
อู้ ปลาไข่ไปใส่บาตรแต่เช้า
แม่นจ้ะกับย่าไปแล้ว
ยาไปแล้ว
แม่น
ปลาไข่ไปแล้ว
แม่น
หน้าฝนพี่น้องนี่ มันซุ่มเย็นเนาะแม่
อืม
ซุ่มเย็นหลาย
ฝนมันงดพอดีว่าหันมันตก
ดอกสเลเต
หอมมากเลย
ใครเคยเห็น
ส่วนมากเขาเอาไปไว้ในรถเวลาขับรถอะหอม
นี่
อันนี้เบิ้ง
มีฮอดดอกสเลเตเดบ้านคุณแม่เรียบนี่
อันนี้ว่าแม่นสิไว้เอาแนวมาค้ำไว้
อู้บอกบอกหุ้งสายดินี่แม่
<laughs>
บอกหุ้งสายดินี่พี่น้องดูนะ โอ้ย
อันนี้ก็งามยากนำนะบ่ทันได้แต่งใหม่พี่น้องอดสาเบิ่งไปซะก่อน
บ่อืดแต่แนวสิกิน เมื่อก่อนกล้วยลายนี่แพงมากเลยนะ ทุกวันนี้โอ้โห เยอะมาก ข้างหลังมีโกบักทันพร้อม
แม่นพันสามรส
ลูกใหญ่มาก มีทุกอย่างอะบ้านแม่เรียบอะ
นี่ข้อยเอาอันเอาอันนี้มาเหน็บไว้ได้กินหมดปีข้อยก็เลยบ่ทันตัดบักแข้งแหม
บ่ต้องห่วง อื ม
ข้อยเลยว่าให้มันได้กินก่อนเพราะว่าเหน็บหยังขึ้นก็ได้กินแหมนี่แหมบักพริก
<laughs> บักพริก
เออก็เลยว่าหกแน่ก็สร้างเด้อพี่น้องมันมันมันได้กินแหม
<laughs> ใช่ คุณแม่แล้วมักปลูกพี่น้องมะยมนี่
เอา
บักยมกับปลูก มะยมคนนิยมชมชอบ หน้าบ้าน ดอกไม้
อันนี้ก็เลยว่าบ่ทันตัดมันนั่นดกบักแข้ง
<laughs> บักแข้งพี่น้องนี่ โอ้ ดกมาก บักแข้งกินกับตำบักหุ่งเนาะแม่
กินหมดบ้านเลยยังไง
อืม
ปลูกแล้ว
อากาศดี อยู่ไสก็บ่ส่ำบ้านเราดอกพี่น้อง ตื่นมาได้ยินแต่เสียงนกเสียงกา
แม่น ลายมันนก
แต่ว่าก็ต้องไปกันเลยให้ซอยกันเฮ็ดงานอยู่พู้น หู
อืม ปลาหางนกยูง
คุณแม่เลี้ยงทุกอย่างเลยครับ <laughs> เลี้ยงทุกอย่างเลยครับ
เป็นอสมเลี้ยงไว้แต่เพื่อนๆเอาไปใส่อ่างให้พี่น้อง
แล้วพี่น้องเบิ่งเด้อบ้านคุณแม่เรียบสะอาดสะอาด เฮียนสะอาดคักพี่น้อง นี่ ปลูกต้น อันนี้ต้นไม้จริงนะเนี่ย
ต้นมรกต
ต้นมรกต นี่
ไม้มงคล
นี่ แต่เศร้า โอ้ อันนี้แม่แต่งใหม่เหรอ
แม่น
สวยเลยเป็นพุ่ม
จ้ามันเป็นต้น ไอ้
ช่วงนี้บักมี่กับเมิดแล้วครับ
ผู้ด่าง
เมิดหนาบักมี่แล้ว
มันอันฝนอึมมันเลยอันว้ายแดงที่สวนน่ะ
อืม อืม
แต่เห็ดไว้ว่าสิซุปเห็ดสู้พี่น้องกิน
อ๋อ มื้อนี้สิซุปเห็ดบ่แม่
แม่นสิซุปเห็ดเห็ด
ซุปเห็ดนะครับ ตอนเช้า ตอนเช้าหกโมงเช้า หลายคนบอกว่าทำไมน้องดิวตื่นเช้าจัง ก็ตื่นเช้ามาอัปเดต อัปเดตชีวิตให้กับแฟนคลับได้เบิ่ง
พี่ว่าพี่น้อง
อยากให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เวลามันสำคัญนะแม่
นี่ละบ้านเฮาก็อยู่จั่งซี้แล้ว
อืม ถ้าเวลาดิวได้กลับบ้านมาดิวจะเก็บเกี่ยวความสุขให้มากที่สุด ตื่นเช้าๆเนาะแม่
แม่นตื่นเช้าๆมันสิอั่นสดชื่น
สดชื่นแจ่มใส ช่วงนี้มันสิเป็นช่วงหยังแม่ ช่วงเห็ดออกอะเนาะ
แม่นช่วงนี้หน้าเห็ด
ช่วงนี้หน้าเห็ด
หน้าเห็ด
นี่
บักฮวงก็ว้ายเหมิดพี่น้องมันฝนอึม
นี่แม่เห็ดขอบไก่บ่
ไก่อั่นเพาะไก่ขาย
พอไก่ขาย
อืม
โอ้โห
ไก่
คุณแม่ทำคอกไก่ เห็ดไก่ขายพี่น้อง
โอ้บักนาว
เออ บักนาว
บักนาวบักพร้าว
มะนาวทุกคน
อืมบักนาวบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องอยากได้
บักนาว คักขนาด
นาวบักพร้าว
อันนี้ต้นหยังนี่แม่
อันนี้ต้นนั่นแค่เอา
เออ ใหญ่คัก
แค่เอาเป็น
บักพร้าวก็มีหลังบ้านพี่น้อง มะพร้าว แค่อ่าว
แค่เอาบักพร้าว
เอาสลับกันทายแม่ อันนี้เป็น เหล้าเข่าพี่น้องนี่ นี่ผู้ใดเคยเห็นปะครับ อันนี้เป็นเหล้าเข่าตั้งแต่อีพ่อเฮ็ดไว้ ตั้งแต่บ่มีตังนี่ อีพ่อมาเฮ็ดไว้ ตอนพ่อมีชีวิตเนาะแม่เนาะ อืม
เรา
อันนี้ของเพิ่นเด้นี่
แม่น
อันนี้ของพ่อใหญ่พ่อใหญ่โกเด้นี่
แม่น แม่น
อันนี้เหล้าข้าวเหนียวมีข้าวบ่แม่เอาบ่
มี ข้าวเหนียวก็เต็มข้าวเจ้าก็เต็มข้าวใหม่ก็สิ่มา
นี พี่น้องนี่ เหล้าข้าวเหนียว มีข้าวพร้อมนี่
มี
อุ้ยมี
เต็ม
ข้าวนี่ อีสานของแท้ อีสานขนาดแท้พี่น้อง
นี่เหล้าข้าวเหนียวพุ่นเหล้าข้าวเจ้า
กินได้โดนอยู่ได้นี่แม่
โดนแล้วปีใดก็กินบ่หมด
พี่ใดก็กินว่าเหมือน ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสิบ่ค่อยเฮ็ดหลายซ้ำข้าวเจ้า
แม่น บ่ค่อยมีคนกิน
บรรยากาศบ้านเฮา เล่าข้าวอันนี้ข้าวเจ้า
แม่นนี่ข้าวเจ้าเต็ม
ข้าวเจ้าสิสิหลายกว่า
แม่น
นี่
เอาไปหว่านได้หมดแล้วเต็มอยู่คือเก่า
เดี๋ยวน้องดิวพาไปเบิ่ง นี่ครับ ปึ๊บ ข้าวเจ้าอืมมีจริงๆด้วย อืม นี่ เพื่อแฟนคลับ โอ้ ข้าวจริงๆด้วยครับ นี่แม่ ข้าวเจ้า ข้าวสวยนี่แหละครับนี่
อืมอันนั้นข้าวข้าวหุง อันนั้นข้าวนึ่ง
นี่แหละครับมาหลักเอาตลอด <laughs> นี่ ตอนสมัยไอ้เป็นเด็กน้อยมากลักเข่าไปขาย
ใส่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
เออใส่มอเตอร์ไซค์ไปพี่น้อง เดี๋ยวน้องดิวล็อกก่อน รีวิวให้ดูครับรีวิวบ้าน อืม มีปลาแดกพร้อมเด้พี่น้อง
แม่นแถวนั้นก็มีแต่ไหปลาแดก
มีไหปลาแดกพร้อมแม่รีวิวไหปลาแดกนะช่วงนี้กำลัง ปลาแดกกำลังดัง
อยู่เหลเฮาก็มีเด้อค่ะ
ช่วงนี้ปลาแดกกำลังดังนี่ นี่ไหปลาแดกพี่น้อง นี่ นี่คุณแม่หมักไว้นี่ปลาร้าปลาร้า
แม่นของ ของแท้
อันนี้ปลาร้า
แม่น
นี่
แต่ไหปลาแดก
นี่ ไหปลาแดกเลยพี่น้อง
หมักไว้กินเองค่ะ
ปลาร้า จักจักเดือนแล้ว
สามปี
โอ้โหมันสิโนงเลยได้ไหม
บ่สามปีมันจั่งมันจั่งบ้านเรากินจั่งซั้น
เออ
ปีหนึ่งสองปีเพิ่นบ่กล้ากินแต่ว่าเดี๋ยวนี้กินก็มีแต่เฮ็ดสุกกันล่ะวะ
โอ้
บ่มีกินดิบมีแต่เฮ็ดต้มสุก
นี่ ไหปลาแดกในตำนาน
ใช่มีแต่ต้มสุก
สามปีครับ ของแท้เด้เนี่ย อีสานขนาดแท้ อืม
อืม
มื้อนี้เราไปดังไฟอยู่พุ่นปะใคร
แล้วญาติมันง่าย
อืม
ญาติมันควร
ปกติเรามาดังอยู่นี่ไง
อืม
นี่ปกติป้าไข่จะอยู่ที่นี่ ตื่นสาวๆ แต่ตื่นเช้ามันเย็นเนาะแม่ เย็นสวยๆเลยพี่น้อง
แม่น
อากาศดีมาก
ปิดประตูก่อน ตั้งย่างไปคุณ
อากาศดีมาก
สวยจังเลยมันย่างไม่ได้
แมน
ย่างได้ซ้ำนี่
อากาศดีครับพี่น้อง
นี่กับบ้านเก่าหลังเก่าหลังแก่
<laughs> บ้านหลังเก่าพี่น้องก็ได้เห็นแล้วแหละครับ นี่ บ้านหลังเก่านี่คุณย่าจะนอนตรงนี้ นี่ ห้องครัวที่เท่ากับห้องนอน <laughs> คุณย่าสินอนห้องนี่พี่น้องนี่ นี่ทีวีนี่คุณย่าก็จะนอนตรงนี้ นี่ครับ ติดแอร์ให้ด้วย สบายนี่ น้องดิวตอนเด็กนี่เห็นไหม โอ้โห คุณดิวคุณชาย นี่ คุณดิวนี่ ตอนเป็นเด็กน้อย ห้องนอน ผักเป็นยังไง มีผักมีซีใบเหรอ
มีบักบวบ
อืม
บวบบักพริกบักทูบักโม่นั่นมันอมน้ำไว้จะน้อยหนาหนาวหนาว
โอ้รองเท้า รองเท้าสู้ชีวิตมาก
เออสมัย
<laughs> เอาไปพี่ผมเออถือไป
ไปไหวบ่
ถือไปก็ได้นะ
อะไร
ว่าเจียน มาเซอร์ไพรส์คุณไข่ไก่สันเดย์
มีแต่บักฮุงแม่ไปใส่ก็ได้กินบักฮุง
เออ โอ้ บรรยากาศดี
น้อยมันแดดนี่บ่ภาคแปลนๆนี่แดดทางย่างมันเล่น ม่างกองฟืนมาทั้งเนียน
วัวงัวบ่มีหรอครับตอนนี้ วัวไม่มีแล้ว เพราะว่าดิวให้ขายไปแล้ว นี่ครับ มันสิหนักโพดเนาะ ผู้เฒ่า
บ่ไหว
<laughs>
ตากแดดหายา
โอ้แต่ยามเช้าๆจั่งซี้เนาะ
อืม ว่า
บรรยากาศ
แต่ว่ายามมื้อเช้าจั่งซี้อยู่ทุ่งน่ะงาม
อืม โอ้อันนี้โรงฟางคุณแม่เรียบ โอ้เดี๋ยวเพิ่งมาเห็น
ปีนี้ผู้ใดอึดเฟียง ติดต่อได้
ใหญ่โตมากโรงฟาง ฟางอัด เขาเอิ้นนี่ยังกับแม่
ฟางอัดก่อน
ก้อนเท่าใดแม่ขายอ่ะ อันนี้ราคาบอกว่าไหนเนาะ
แม่มันขึ้นลงตามกลไกตลาด
<laughs> เออ นี่ครับ อันนี้ที่ดินของน้องสาวนี่ ของน้องโนตครับ ที่ดินของน้องโนตนี่ อยู่หลังบ้านพี่ดิว สร้างโรงงานได้อีก สร้างโกดังได้อีกเลยนะเนี่ย นี่ ที่ดิน อันนี้จะเป็นของแม่เรียบ อันนี้ชื่อน้องโน้ต นี่ ซื้อให้น้องสาว อันนี้เป็นชื่อน้องโน้ตฝั่งนี้
อืม
นี่ คือกล้วยกับงามเหรอ
ปลูกมันนั่นฝนตกมันว่าพี่น้องปลูกหยังบ่ทันได้มันฝนมันอึมฝนมันอึม
ฝนตกกล้วยกับงามแล้ว บรรยากาศ อันนี้เป็นพี่แม่เรียบนี่ แม่เรียบซื้อแล้วก็
มันทันได้ปลูก
ถมที่ นี่แหละพี่น้อง ส่งตังมาแม่เรียบเก็บตังแล้วก็ซื้อซื้อที่
เฮ็ดปลูกไว้พอได้
อืม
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 แต่ว่าหน้าหนาวนี่ปลูก
ปื๊ดสิงไคร้ไหมแม่ ต้นตะไคร่อ่ะ งามมาก ช่วงนี้ก็จะแบบ เป็นช่วงที่แบบว่า เก็บตกของการเก็บเกี่ยวเนาะ
แม่น
พวกบักบวบจังสิแม่พี่น้อง
ฝนวิดจั่งปลูกหยังได้กินยามนี้มันฝนอึมน้ำมันอึม
โอ้แม่ซ่องให้เดียวนะ นี่พี่น้อง นี่เลยโอ้ใหญ่แล้ว อันนี้คือลูกใหญ่มาก นี่ เอาอันนี้คือไปยังสิ
<laughs>
อ๋อ นี่ นี่ พี่พี่บักบวบ บักบวบ บักบวบบ้านเฮาครับ
แม่น
บวบ ลูกใหญ่โอ้ใหญ่มาก ดกมาก ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเอาเมล็ด
แม่นจ้ะ
อ่าหน่วยน้อยๆกับมีหน่วยน้อยๆน่ารักน่ารักโอ้ใหญ่เต็มเลยแม่
กินบ่ทันเอา
นี่
เก็บไปให้ยายหมู่พี่น้องมื้อละคุละคุ
หูน พี่ ศูนย์อบตครับพี่น้องนี่
แม่นนี่ก็เป็นอบตของหนองแวงเรา
ใช่ อันนี้เป็นองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านอยู่หลังอบตครับ <laughs> บ้านอยู่หลังอบต ตื่นเช้าเดี๋ยวคนอีสานพี่น้อง คนอีสานเพิ่นสิตื่นเช้า ตื่นเช้านอนเว้น <laughs>
ยามมื้อเช้าเฮ็ดเวียกได้
เออยามมื้อเช้าเฮ็ดเวียกครับ
เช้ากับแลง ยามวันสู้แดดบ่ได้แดดร้อน
ตอนแลงบ่สู้ครับ นี่ บรรยากาศ เดือนกรกฎานะครับช่วงนี้กรกฎาปีหกหกนะคลิปปัจจุบันนะครับพี่ๆอันนี้คลิปล่าสุดแล้วบักพริกแม่แม่เบิ่งเนี่ย
แม่นพริกปลูกสองต้นก็ได้กิน
โอ้พี่พี่อันนี้บักพริกอย่างก็แม่
พริกขาว
น้องบักพริกที่เอาไปตำบักฮุ่งอ่ะแซ่บด้วยนี่
เออ เออกินกับส้มกินกับส้มปลาส้ม
พริกพี่น้องอืมตาอ่อนซ้อน ตาสะออนสะออนอืมอยู่กับแม่ ตาสะออนหลาย มื้อนี้ตากล้อง มื้อนี้ตากล้องท่านได้ตื่นพี่น้อง
ตากล้องลา
ตากล้องท่านได้ตื่นตากล้องจำเป็น นี่ แต่ต้องยืนตรงนี้นี่ วันนี้ตากล้องยังไม่ตื่นนะครับตากล้องจำเป็นถ่ายเองรีวิวเองนะครับวันนี้มากับคุณแม่นะครับคุณแม่คนสวย บรรยากาศนะแม่
นี่ต้องย่างข้าง
สวยงาม
เออ
ให้พี่น้องเลยเบิ้งมีหอดอู บรรยากาศอูนอนได้เลยติแม่
แม่นนอนได้
ใช่ นอนได้เลยวะ
แม่นทางนี้มันเย็น
อ๋ออันนี้หมองนอนเว้น
แม่น
นี่ เออ บรรยากาศได้เลยแม่อันนี้หน้าต่างบ้านบ้านเก่า
แม่น ม้างมาจากพู้นเฮ็ดบ่หมด
นี่หน้าต่างบ้านเก่าพี่ๆสบาย
แม่นใหม่
เออ บรรยากาศดี ได้ที นี่เผาถ่านพร้อม
แม่นไว้ถ้าดังยามฝนเตรียมพร้อม ไว้
อู้ถ่านเยเรียบพี่ๆ ถ่านคุณแม่เบิ่งเนี่ยพี่น้อง คักขนาด นี่แม่ขายน้ำบนในช่วงนี้
ขาย
ขายพร้อมแล้วก็
แม่นพี่พี่น้องใดเอาไปใช้ก็เอาไปแต่ว่าส่วนมากก็เอาไว้ถ้าใช้แต่ว่าถ้าจำเป็น
อืม
ก็เอาให้เพิ่นใช้นำ
อ๋อ <laughs> ขายถ่านพร้อมพี่น้อง
เพราะว่ายามหน้าฝนอึมๆมัน
นี่
ต้องใช้ถ่านจักหน่อยปูปลามันหลายต้องใช้ถ่าน
อืม พี่น้องนี่ เฮ็ดดีเลยคุณแม่นี่
ของก็บ่ได้
อันนี้กองฟืนเดี๋ยวเคลียร์ออกบ่ครับ
แม่นเคลียร์ออกสิเอาไปไว้ห่มมันอั่นปวกไว้มันตากฝนมันผุ
อืม อืม
งัวบ่มีแล้วเลยว่าสิเอาฟืนเข้ามาไว้พี้ จัดระเบียบใหม่
นี่ ใช้ระเบียบใหม่
จัดแต่ระเบียบอยู่นี่ <laughs> แล้วจั่งซี้
<laughs>
<laughs> เอานั่นไปหั้นเอานี่ไปนี่อยู่นี่
อืม หุ่นนะ ท้องฟ้า สดใสเลยเนี่ย อากาศสดชื่น
พากันเอาอั่นฝุ่นใส่ต้นไม้บ่ทันแล้ว
น้องไก่ เอาขาหักเป็นอย่างนี่
เจ็บขา
เจ็บขา สู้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  <laughs> หายเร็วๆนะ น้องไก่น้องไก่ นี่ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปตื่นเช้านะครับ ใครที่แบบได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขหรรษานะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับทุกคน อันนี้ต้นไม้จริง ต้นอันนี้เขาบอกว่ามันทนแดด
ใช่สวยเนี่ยเอาอันปูนขิงว่ามาใส่พี่น้องกำลังขึ้นงาม
ใช่ อืม อันนี้บอกเป็นกำลังใจพร้อมละพี่น้อง อืม ยามนี้ก็เฮ็ดไว้
แต่ช่วงยามมื้อเช้ามันห่มดีดีเด้
มันเป็นศิลาจารึกนะพี่ๆ ร้อยปีพันปีก็อยู่อย่างเงี้ย